เมื่อไปดูนะครับชุดเจาะ2ตัวบนล่างที่เราให้ไว้นะครับ เราก็จะมีเลข52ครับ52ก็จะเป็นตัวกลับนะครับของ2ตัวบนนะครับก็คือ25ครับ งวดวันที่17พฤศจิกายนนะครับ ชุดเจาะ2ตัวบนล่างนะครับที่เราให้ไว้นะครับก็ เข้า2ตัวบนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องลุงหนอมอินดี้นะครับ พร้อมด้วย หวยลาวพัฒนาสูตรปรับปรุงใหม่ของเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆสมาชิก วันที่17ที่ผ่านมานะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆสมาชิกนี่ มีโชคกันบ้างหรือเปล่านะครับหลังจากที่ได้ชมคลิป สูตรหวยลาวพัฒนานะครับจากทางช่องของเรานะครับ ก็ สำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ติดตามกันนะครับก็ ทางแอดมินก็หวังว่า เพื่อนๆสมาชิกก็คงจะมีโชคกันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับ ผลการออกรางวัล ของงวด วันพุธนะครับที่17พฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมานะครับ ว่า ผลการออกรางวัลนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ และ สูตรของเรานะครับ เข้าดีเดินดีเป็นงวดที่5หรือเปล่านะครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ผลการออกรางวัลนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับงวดวันที่17พฤศจิกายนนะครับ สำหรับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่17พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เรา ให้เด่นชุดที่1นะครับ เป็นเลข5 6 7นะครับ และเด่นชุดที่2นะครับ เราให้ไว้นะครับ0 1 2นะครับ ซึ่ง เรานำเด่นทั้ง2ชุดนะครับมาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้เลข ชุดเจาะ2ตัวบนล่างนะครับ จำนวน9ชุดนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเราจับคู่กันแล้วนะครับก็จะได้เลข50ครับ51 52นะครับ60 61 62 70 71และ72นะครับ ทั้งหมด จำนวน9ชุดนะครับ สำหรับ ผลการออกรางวัลนะครับของงวดวันที่17พฤศจิกายนนะครับ ก็ มีดังนี้ครับ440 125นะครับ440 125ครับ ซึ่งเป็น3ตัวบนนะครับ3ตัวบนก็จะเป็น125ครับ แล้วก็2ตัวล่างก็จะเป็น01ครับ เมื่อไปดูนะครับชุดเจาะ2ตัวบนล่างที่เราให้ไว้นะครับ เราก็จะมีเลข52ครับ52ก็จะเป็นตัวกลับนะครับของ2ตัวบนนะครับก็คือ25ครับ งวดวันที่17พฤศจิกายนนะครับ ชุดเจาะ2ตัวบนล่างนะครับที่เราให้ไว้นะครับก็ เข้า2ตัวบนนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ ได้ติดตามและรับชมนะครับ คลิปที่ทางช่องของเรานะครับลงไว้นะครับ ก็ทางแอดมินก็คงคิดว่านะครับเพื่อนๆสมาชิกก็คงมีโชคกันบ้างนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจนะครับกับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ มีโชคในครั้งนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับเราไปดูนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับสูตรปรับปรุงใหม่นะครับ ของ งวดวันที่19นะครับ พฤศจิกายนนะครับซึ่งจะตรงกับวันศุกร์นะครับ ตรงกับวันศุกร์นะครับ ก็ไม่รอช้านะครับเราไปดูเด่นชุดที่1กันเลยดีกว่านะครับ เด่นชุดที่1ของเรานะครับเรา ให้ไว้นะครับ เป็นเลข6 7และ8ครับ เด่นชุดที่1นะครับ เลข6 7 8นะครับ ส่วนเด่นชุดที่2นะครับ เราได้3 4 5ครับ3 4 5นะครับ เรานำเด่นทั้ง2ชุดนะครับมาจับคู่กันนะครับ จับคู่กันก็จะได้เลข ชุดเจาะ2ตัวบนล่างนะครับ ดังนี้ครับ63 64 65 73 74 75 83 84และ85ครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับก็สามารถ จับคู่ไปพร้อมๆกับ แอดมินเลยนะครับ เป็นงวดวันที่19พฤศจิกายนนะครับวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ชุดเจาะ2ตัวบนล่างจำนวน9ชุดนะครับ ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ ที่ผ่านมานะครับก็เดินดี5งวดแล้วนะครับ งวดวันที่19พฤศจิกายนนี้นะครับ จะเข้าต่อเป็นงวดที่6หรือเปล่านะครับ เราก็ไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องลุงหนอมอินดี้นะครับ ติดตามหวยลาวพัฒนานะครับของทางช่องของเรานะครับ และขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่ คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามานะครับ ก็ทางแอดมินก็รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจและก็ขอบคุณ เป็นอย่างมากนะครับ ทั้ง ท่านที่ ติดตามช่องของเรานะครับแล้วก็ท่านที่ คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามานะครับ ก็ทางแอดมินก็ขอขอบคุณมากครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ยังไม่มีช่องทางในการเล่นหวยลาวนะครับ อันนี้ เรามีลิงก์นะครับ แปะไว้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถ เข้าไป คลิกนะครับแล้วก็ ติดตามกันได้นะครับ ฝาก เพื่อนสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของจากทางช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะขอ จบคลิปนะครับเพียงสั้นๆนะครับ แล้วก็ กลับมาพบกันใหม่นะในครั้งหน้านะครับพร้อมกับผลการออกรางวัล หวยลาวพัฒนานะครับของงวดวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ และ ก็จะมีนะครับ ชุดเจาะ2ตัวบนล่างมานำเสนอให้ท่านผู้ชมอีกนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลา ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกนะครับกันเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ